เรียนรู้อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราได้ผลลัพธ์นะครับ คือฟังแล้วเชื่อผมนะ ฟังแล้วเนี่ยต้องเอาไปใช้ด้วยครับ ฟังมันคือการเรียนรู้ใช่ไหมการเรียนรู้เนี่ยมันคือการเอาสิ่งใหม่ๆใช่ไหมครับ เอาสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยมาประดับสมองสำคัญคือเรียนรู้อย่างเดียวเนี่ยมันมันไม่ได้ทำให้เราได้ผลลัพธ์นะครับ หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดเนาะหลายคนเนี่ยไปแบบไปทุกคอร์สอะไปหาแรงบันดาลใจใช่ไหมครับแต่สุดท้ายกลับมาแล้วเหมือนเดิมอะเขาเรียกว่าเรากำลังจะเอาความตื่นเต้นอะมากลบความกลัวของเรา การที่วันนี้เราจะทำอะไรบางอย่าง หรือตอนนี้เราทำอะไรอยู่ ความกลัวเราระดับเนี้ยเราต้องการเอาความตื่นเต้นอะนะครับมากลบความกลัวเราระดับเนี้ยแต่ความตื่นเต้นของเราเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมครับแต่ความกลัวเนี่ยเรายิ่งทำนะแล้วเราไม่เข้าใจความกลัวคุณก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเห็นด้วยปะคุณต้องแยกให้ออกครับว่า pain เชิงบวกหรือ pain เชิงลบ pain คือความเจ็บปวดใช่ไหมเวลาที่มนุษย์เนี่ยเจอความเจ็บปวดปั๊บเนี่ยจะเกิดรู้สึกกลัวใช่ไหมครับวันนี้การที่คุณไปงานสัมมนา การที่คุณเนี่ยมาฟังแบบเนี้ยคุณต้องการแรงกระตุ้นนะครับความกลัวมันคืออารมณ์อารมณ์เนี่ยมันจะมีอารมณ์หลายรูปแบบใช่ไหมรักโลภโกรธหลงไอแรงกระตุ้นเนี่ยมันก็คืออารมณ์เหมือนกัน